สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าแกนนำ3นิ้วฝันสลาย ชีวิตนี้คงไม่ได้กลับไปเหยียบประเทศไทยอีกแล้ว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายทัตเทพ เรืองประภัยกิจเสรีหรือว่าฟอร์ดซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญามาตรา 112 แล้วก็เป็นแกนนำของกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับตอนนี้ก็ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศแคนาดา ทัตเทพเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ ประชาธิปไตยมติมหาชนความยุติธรรมได้ถูกทำลายอย่างป่นปี้ ชีวิตนี้ ผมคงไม่อาจจะกลับไปเหยียบประเทศไทยได้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายแฮชแท็กโหวตนายกรอบ2แล้วก็แฮชแท็กศาลรัฐธรรมนูญ ไทยโพสต์รายงานบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีเนี่ยได้หลบหนี การถูกดำเนินคดีในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับพร้อมกับนายพานุมาตรสิงห์พรหม หรือว่าเจมส์ซึ่งเป็นแอดมินเพจ Facebook เยาวชนปลดแอก โดยเดินทางไปที่ประเทศแคนาดาเมื่อปี 2564 นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเพจ Facebook เยาวชนปลดแอกก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวด้วยการปลุกระดมชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ได้มีการโพสต์ข้อความใดๆตั้งแต่ช่วงต้นปี 2565 นะครับ